จังหวัดสิงห์บุรีได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่พระอุโบสถกลางน้ำวัดพระนอนจักรีวรวิหารนายชาญชัยสิทธิวิรัตธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาซึ่งตรงกับวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีหัวหน้าส่วนราชการสามรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายกเหล่ากาชาดและหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมพิธี โดยประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยถวายความเคารพเปิดกรวยดอกไม้ถวายราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทเอ่อขออภัยครับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาพร้อมกล่าวถวายพระพรชัยมงคลอาราธนาศีลพระสงฆ์ให้ศีลเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาห้านาทีประธานในพิธีและผู้เข้าร่วมพิธีถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์ ทางนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาประสูติเมื่อวันที่ แปด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ทรงเป็นพระราชธิดาพระองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการออกแบบแฟชั่นและเครื่องประดับโดดเด่นเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติโดยทรงออกแบบเสื้อผ้าภายใต้แบรนด์สิริวัณณวรีและเอสโฮมและยังทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านกีฬาที่โดดเด่นโดยทรงกีฬา แบดมินตันและการขี่ม้าทรงผ่านการคัดเลือกเป็นนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ ยี่สิบสาม ณ ประเทศฟิลิปปินส์เมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และทรงคว้าเหรียญทองประเภททีมหญิงก่อนจะติดทีมชาติเข้าร่วมการแข่งขันแบดมินตันในซีเกมส์ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ที่จังหวัดนครราชสีมาและทรงคว้าเหรียญทองแดงจากประเภททีมหญิง